เพื่อยกระดับประเทศไทย ให้เป็นสถานที่สำหรับการจัดงานแสดงต่างๆที่สำคัญแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้ ในขณะเดียวกันรัฐบาลจะผลักดันการพัฒนาการบริหารจัดการทุกขั้นตอนการบริการ เพื่อเป็นประตูสู่ประเทศไทย ซึ่งรวมถึงการปรับปรุงระบบคมนาคม ทั้งทางบกทางน้ำ และทางอากาศ โดยจะปรับปรุงสนามบิน และจัดการเที่ยวบินของสนามบินทั่วประเทศให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มปริมาณเที่ยวบินให้สามารถนำนักท่องเที่ยวมาสู่ประเทศไทยได้มากขึ้น แก้ปัญหาธุรกิจธุร แก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและปราบปรามการเอาเปรียบนักท่องเที่ยว ซึ่งการรักษาความปลอดภัยจะสร้างความมั่นใจและสร้างความประทับใจกับประเทศไทย ในระยะยาว และนโยบายเร่งด่วนสุดท้ายคือการแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่าง ในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น โดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และไม่แก้ไขในหมวด พระมหากษัตริย์ โดยรัฐบาลจะหารือแนวทางในการทำประชามติ ที่ให้ความสำคัญกับการทำให้ประชาชนทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมออกแบบกติกา ที่เป็นประชาธิปไตย ทันสมัย และเป็นที่ยอมรับร่วมกัน รวมถึงการหารือแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญ ในรัฐสภาเพื่อให้ประเทศสามารถเดินต่อไปข้างหน้า ได้อย่างมั่นคง รัฐบาลจะสร้างความชอบธรรม ในการบริหารราชการแผ่นดิน ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรม ที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพโปร่งใส และเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ เพราะการมีหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางความคิดและสังคมที่สำคัญของประเทศ เป็นการลงทุนทำให้ประเทศไทยมีหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือ ที่ใช้งบประมาณของรัฐน้อยที่สุด แต่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดในการพัฒนาประเทศ ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ นอกจากการดำเนินนโยบายเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะ ตามที่กล่าวไปในข้างต้นแล้ว รัฐบาลยังมีนโยบายที่จะส่งผลกระทบระยะ กลางและระยะยาว สร้างชีวิตที่ดีกว่าให้กับประชาชน คนไทยในหลายมิติด้วยกัน ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การสร้างรายได้สร้างโอกาสสร้างคุณภาพชีวิต และคืนศักดิ์ศรี ของการเป็นคนไทย โดยการดำเนินนโยบายดังต่อไปนี้ รัฐบาลมีแนวทางที่จะสร้างรายได้โดยการใช้การทูตเศรษฐกิจเชิงรุก เพื่อเปิดประตูการค้าสู่ตลาดใหม่ๆให้สินค้าและการบริการของประเทศไทยอาทิกลุ่มสหภาพยุโรป กลุ่มประเทศในตะวันออกกลางอินเดียแอฟริกาอเมริกาใต้ รวมถึงการให้ความสำคัญกับตลาด เดิมที่รวมถึงประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง โดยการออกไปพบผู้นำประเทศต่างๆ เพื่อชักชวนให้มาค้าขายสินค้าและบริการของกันและกัน ซึ่งจะเพิ่มโอกาสให้กับสินค้าและบริการที่คิด และผลิต จากฝีมือของคนไทยมากขึ้น เร่งการเจรจากรอบความร่วมมือทางการค้าระหว่างประเทศและเจรจาเพื่อยกระดับหนังสือเดินทาง ไทยให้สามารถเดินทางไปหลายประเทศมากยิ่งขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องขอวีซ่า ปรับปรุงกระบวนการพิจารณาอนุมัติโครงการลงทุนผ่านสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนและสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนา พิเศษภาคตะวันออก เพื่อดึงดูดการลงทุนที่จะช่วยเพิ่ม ความสามารถทางการผลิตสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าและวางรากฐาน ให้เศรษฐกิจในระยะยาว รัฐบาลจะส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่อาทิการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงอุตสาหกรรมสีเขียวและอุตสาหกรรมความมั่นคงของประเทศ รวมทั้งการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมในประเทศเพื่อให้เป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ รวมไปถึงการพัฒนาต่อยอดของเขตเศรษฐกิจพิเศษ และระเบียงเศรษฐกิจทั้งสี่ภาค ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนการพัฒนาพื้นที่และเมือง ให้เป็นไปตามผังเมืองที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เพื่อให้เกิดการกระจายความเจริญและกิจกรรม ทางเศรษฐกิจไปสู่ภูมิภาค เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ในประเทศรัฐบาลจะจัดทำ Matching Fund ซึ่งเป็นการลงทุนร่วมระหว่างทางรัฐบาลและเอกชน เพื่อการลงทุนพัฒนา สตาร์ทอัพที่มีศักยภาพให้เติบโตและแข่งขันได้ ในระดับโลก สร้างความแข็งแกร่งของธุรกิจใหม่ และรัฐบาลจะสนับสนุนตลาดทุนเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในขณะเดียวกัน รัฐบาลจะดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าที่ถูกกฎหมายตามแนวชายแดน เพื่อสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน และเป็นการสนับสนุนเสถียรภาพให้เกิดขึ้นเพื่อสร้างประโยชน์ร่วมกัน ของทุกประเทศ ตลอดจนการเป็นผู้นำการส่งเสริมสันติภาพและผลประโยชน์ร่วมกันของโลก และการบริหารสถานการณ์ภูมิศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศ อย่างเหมาะสม รัฐบาลจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งของประเทศ ทั้งทางถนนทางน้ำทางราง และทางอากาศ เชื่อมต่อการเดินทางและการขนส่งของภาคประชาชนสินค้าและการบริการ ด้วยราคาและการบริการที่เป็นธรรม เหมาะสมกับค่าครองชีพเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเปิดประตูการค้าขายและเปิดโอกาสของประเทศให้เพิ่มขึ้น และเป็นการสร้างประโยชน์จากสินทรัพย์ของประเทศ และของประชาชน เพื่อตอบสนองต่อความต้องการสินค้าและบริการรูปแบบใหม่ๆของโลก สำหรับประชาชนในภาคเกษตรรัฐบาลจะสร้างรายได้ในภาคเกษตรโดยการใช้หลักการ ตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ โดยการสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพและผลิตและผลิตภาพของภาคการเกษตร ควบคู่ไปด้วยกัน จะมีการบูรณาการองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำ ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการน้ำในแต่ละพื้นที่ ใช้การบริหารจัดการแปลงเกษตรด้วยนวัตกรรมการเกษตรแม่นยำ การวิจัย พัฒนาพันธุ์ เพื่อเพิ่มผลผลิตและมูลค่า ผลตอบแทนต่อไร่ ให้สูงขึ้น ตลอดจนการหาตลาดให้สินค้าเกษตรได้ขายในราคาที่เหมาะสม สนับสนุนให้เปลี่ยนแปลงการปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและเศรษฐกิจ และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น นอกจากนี้ รัฐบาลจะฟื้นชีวิต อุตสาหกรรมประมงให้กลับมาเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของประชาชนอีกครั้ง ด้วยการแก้ไขข้อกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายอย่างให้เหมาะสม อันเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเล ให้อยู่กับประเทศ อย่างยั่งยืน การบริหารจัดการ ภาคการเกษตรที่ครบถ้วนทุกด้านตั้งแต่ดินน้ำพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์กลไกราคา แหล่งเงินทุนนวัตกรรมและกรรมสิทธิ์ที่ดินของการ เกษตรกรผู้ปลูกพืชผู้เลี้ยงปศุสัตว์และกลุ่มประมง มีเป้าหมายทำรายได้ของเกษตรกรทั้งประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ภายใน เวลาสี่ปี การสร้างรายได้ให้ผ่านนโยบายข้างต้นจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างชีวิตของคนไทยให้มีเกียรติ มีเงินเดือนและค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรม สอดคล้อง และเพียงพอต่อปัจจัยการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เติบโตไปพร้อมกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ รวมทั้งสามารถทำให้ผู้ใช้แรงงานเข้าถึงระบบสวัสดิการ ที่เหมาะสม ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ นอกเหนือไปจากรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นพอเพียงต่อการเลี้ยงชีพแล้ว รัฐบาลมีความตั้งใจที่จะสร้าง และขยายโอกาสให้กับประชาชน ผ่านการดำเนินนโยบายดังต่อไปนี้ นโยบายแรก คือการให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพรายได้และความมั่นคงในชีวิต โดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน มีชีวิตที่มั่นคง พิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งทุนได้ นำมาพัฒนาที่ดินเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว นอกจากนี้ รัฐบาลจะส่งเสริมแนวทางที่สร้างรายได้จากผืนดินและส่งเสริมสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน โดยกำหนดให้มีสัดส่วนการผูกพูดผูกโดย กำหนดให้มี สัดส่วนการปลูกไม้ยืนต้นให้เหมาะสมกับประเภทและลักษณะ ของพื้นที่ และส่งเสริมให้เจ้าของที่ดินหรือชุมชนโดยรอบได้รับประโยชน์จากการเพิ่มพูน ของระบบนิเวศ การขายคาร์บอนเครดิตอย่างยุติธรรม และได้รับการยอมรับจากระดับ สากล นโยบายถัดไปคือ การเปลี่ยนแปลงบทบาทของรัฐที่เคยเป็นผู้กำกับดูแลที่เต็มไปด้วยกฎ ระเบียบ และข้อบังคับ ให้เป็นผู้สนับสนุนที่ปลดล็อก ข้อจำกัดของประชาชนสร้างโอกาสให้กับประชาชนในการสร้างรายได้และเจริญเติบโตอาทิ การยกเลิกและปรับปรุงกฎหมายที่ไม่จำเป็น เช่นการปลดล็อกกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสุราพื้นบ้าน เป็นต้น รัฐบาลจะใช้การบริหารในรูปแบบของการกระจายอำนาจ เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการบริหารงานในแต่ละจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนที่แตกต่างกัน ในแต่ละพื้นที่ กล่าวคือ จะมีการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัด เพื่อสร้างโอกาสและสร้างประโยชน์ให้ประชาชนเป็นสำคัญ สนับสนุนการจัดการปัญหาทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างเด็ดขาด โดยรัฐบาลจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการให้การบริการมาเพิ่มประสิทธิภาพสร้างความโปร่งใสขจัดช่องโหว่ในการธุรกิจลดค่าใช้จ่าย และปรับปรุงการทำงานของภาครัฐให้เป็นรัฐบาลดิจิตอล ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ รัฐบาลจะสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดสรรทรัพยากร ทั้งด้านงบประมาณ และ การเลือกตัวแทนของผู้บริหารที่จะเป็นตัวแทนการพัฒนาท้องถิ่น บ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งจะช่วยให้เกิดการกระจายทรัพยากรและการกระจายอำนาจการบริหารจัดการไปสู่ชุมชน อีกนโยบายหนึ่งคือ การเปิดรับแรงงานต่างด้าว และกลุ่มผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ ที่จะเข้ามาทำงานสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อตอบสนองความต้องการทรัพยากรบุคคล และแรงงาน ทั้งภาคการผลิตการบริการ ภาคการพัฒนาเทคโนโลยี ที่แรงงานกลุ่มดังกล่าวยังมีความจำเป็นในการสนับสนุน การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รัฐบาลนี้ ยังมีนโยบายสนับสนุนการสร้าง พลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศ เพื่อยกระดับการพัฒนาความสามารถความรู้ และความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ให้สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ รวมทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาต่อยอดศิลปะ วัฒนธรรม และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อนำมาต่อยอดในการสร้างมูลค่าเพิ่ม นอกจากนี้รัฐบาลจะสร้างงานสร้างรายได้ผ่านการส่งเสริมหนึ่งครอบครัวหนึ่งทักษะ ตลอดจนการส่งเสริมและพัฒนาด้านการกีฬา อย่างเป็นระบบ ที่นอกจาก จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของประชาชนแล้วยังสามารถพัฒนาเป็นอาชีพ ทั้งในบทบาทที่เป็นนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และผู้มีวิชาชีพด้านการสนับสนุนของวงการกีฬาที่สามารถสร้างรายได้ โดยเฉพาะกีฬาที่เป็นที่นิยม ในระดับสากล ในด้านการศึกษา รัฐบาลจะดำเนินนโยบายปฏิรูปการศึกษาและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต มุ่งส่งเสริมให้เป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ รวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัด ส่งเสริมการอ่าน เพื่อสร้างอนาคต สร้างรายได้ กระจายอำนาจการศึกษาให้ผู้เรียน ได้เข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึง มีอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมต่อผู้เรียนแต่ละวัย และใช้ระบบเทคโนโลยีการศึกษาสมัยใหม่ จัดทำหลักสูตรและให้คำแนะนำที่เหมาะสม กับความรู้ ความสนใจ ของผู้เรียน ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาทั้งในด้านสังคมด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์และการวิจัย ชั้นแนวหน้า